สวัสดีครับ พบกับโลโก้ครับผม ช่องโลโก้ Official นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโลโก้ให้เด้อครับ ขอความเมตตาให้พ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับ มื้อนี้ทักทายกันในช่วงเย็นนะครับ ได้หยังกินแลงครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็นะครับ ได้ดูคอมเมนต์ แล้วก็ FC แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆ นะครับ รอลุ้นว่าสิไปอยู่ไส อยู่วงไหนนะครับ หลายๆ คนก็บอกว่าอยู่ไหนก็ติดตามเหมือนเดิม อยู่ไหนก็ตามเชียร์เหมือนเดิม ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ต้องขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับผม จริงๆ แล้วนะครับ อย่างที่โลโก้นะครับ ได้ลงหลายๆ คลิปว่าวงไหนก็ได้ <laughs> อยู่วงไหนก็ได้เลยนะครับ ขอแค่เราออดิชั่นผ่าน ขอแค่เพิ่นเมตตาครับผม วงไหนก็นะครับ ไม่ได้ฟิกซ์หรือว่าบ่ได้เลือกนะครับ เอาง่ายเลยว่าเรายังเป็นหมอลำน้อยอยู่ น้อยประสบการณ์นะครับ ที่ไปขึ้นเพราะว่าจะไปเรียนรู้หรือฝึกประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับผม ฝึกประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็เลยมาทักทายอีแม่ FC แฟนคลับในช่วงเย็นนะครับ ช่วงวันนี้นะครับ ส่วนผลงานเพลงที่จะเอาไปออดิชั่นนะครับ เพราะว่าเพิ่น คือบ่แม่นการออดิชั่นนะครับผม เป็นการไปนัดพบนะครับ แล้วก็พูดคุย ก็สิได้ร้องอยู่ให้เพิ่นฟังแหน่นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เป็นเหมือนเป็นการนัดพบนะครับ วงหมอลำชื่อดังในขอนแก่นนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับ บอกเลยว่าวงหมอลำชื่อดังในขอนแก่นที่โลโก้ยื่นไปแล้วเพิ่นบอกให้เข้าไปนะครับ ก็สิมีวงใดแหน่กับพี่น้องก็รอ ก็ลองนะครับ นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ส่วนผลงานเพลงจะไปนะครับ แต่จริงๆ โลโก้จะเตรียมไปออดิชั่นหลายวงอยู่นะครับ จะเป็นผลงานเพลงที่โลโก้ซ้อมอยู่ทุกวันนี้ก็คือขอบคุณแฟนๆ นะครับ หล้านางเอ๋ย คันได้ยินเสียงอ้าย นี่เพลงนี้ครับผม ตามสายลมวอนวีวอน ฝากเป็นหนูบังออนผู้สาวทุกทั่วหน้า มาเป็นเพื่อนดอกกล่อมใจ ขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้มอบให้พี่ เป็นของขวัญ บ่แม่น ร้องผิด <laughs> นี่บอกดิฉันร้องผิดอ่ะเด้ หล้านางเอ๋ย คันได้ยินเสียงอ้าย ตามสายลมวอนวีวอน ฝากเป็นหนูบังออนผู้สาวทุกทั่วหน้า มาเป็นเพื่อนดอกกล่อมใจ ขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้มอบให้พี่ ดีใจหลาย พร้อมกับพวงมาลัย พี่บ่ลืมดอกเด้อน้อง แฟนที่เอามาคล้อง เป็นแรงใจให้พี่ ทุกราตรีที่พ้อหน้า อยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง ฝากเสียงลำมอบแต่น้อง น้อแก่น้องจากพี่ เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กลั่นกรองมาเว้า ขอบูชาดวงใจเจ้า ที่เคยเอาใจซอย คอยแต่สู้ส่งคำ ให้ลำอ้ายได้โด่งดัง ให้ลำอ้ายได้โด่งดัง คอยสู้สู่คำ คอยแต่คู่สู่คำ ให้ลำอ้ายได้โด่งดัง ละน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าโตพี่คะนิ่งหา ฝากตามสายลมมา ลองกล่อมแฟน แทนของตอน ผลงานเพลงนี้ครับผม เป็นยังไงครับ สบายดีนะครับ อีแม่ กินข้าวแลงกับหยังนะครับ ลานางเอ๋ย ลานางเอ๋ย แล้วเป็นผลงานเพลงนี้นะครับ ก็เพราะเหมือนกัน ละจำได้ไหม ผมโลโก้น้อยคนนี้เคยได้มีผลงานดังสะท้าน แต่ปีก่อน แฟนที่เคยอ่อนซ้อนกับผลงานแต่เขา ที่เคยเว้าว่าม่วนหู หายไปไสยังบ่ฮู้ กะขาดคู่อุปถัมภ์ บัดนี้เอาเสียงลำมากล่อมแฟนละเด้อ น้อง นะครับ แล้วฝากติดตามนะครับผม อีแม่นะครับ ไปอยู่ที่ไหนก็ขอกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ พลังรัก แล้วก็ FC แฟนคลับนะครับ ทุกๆท่านทุกคนที่เข้ามานะครับ คอยคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เติมเต็มกำลังใจ เติมเต็มพลังให้เราสู้ต่อ เราก็ไปต่อ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นความฝันนะครับ ที่เราอยากเป็นหมอลำนะ ก็อยากสิไปให้สุด ไปให้มันเต็มที่นะครับผม ถือว่ามีโอกาสนะครับ คณะใดวงใดที่เพิ่นเมตตาต้องนะครับ โลโก้ก็ นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็นะครับ ยินดีที่จะไปแล้วก็ทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม พัฒนาตัวเองหรือการเรียนรู้ไปเพิ่มเติม ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ พ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แม่ร่ำรวย มีความสุข มีเงินล้าน เงิน 10 ล้านในกระเป๋า ถูกรางวัลที่ 1 ช่องโลโก้เป็นช่องมหาเศรษฐี แม่สิร่ำรวยตลอดไปนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ พอทักทายกันนะครับ เดี๋ยวแม่สิคิดฮอดโลโก้ <laughs> เพิ่นเด้อ นะครับ โอเคครับผม คอยเป็นกำลังใจเติมเต็มนะครับ ส่วนพระเอกหลายๆ ท่านที่นะครับ จะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ไม่ว่าที่ไม่ได้ไปต่อกับนะครับ วงสาวน้อยแล้วนะครับ อีแม่ก็คอยให้กำลังใจทุกท่านทุกคนนะครับผม โลโก้ก็เป็นกำลังใจนะครับ คอยเชียร์ โอเคครับผม พบกันคลิปต่อไปครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตาม ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ